มึงทำงานมาสามสิบกว่าปีตื่นเช้ามานั่งฟังวอแล้ว ตอนตอนกลางคืนก็เปิดวอ เพื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายตื่นเช้ามาใส่เสื้อกาวไปแล้ว มีพนักมีอาสาสมัครร่วม ห้าพัน คนทั่วประเทศ มีคณะกรรมการตรวจสอบบัญชีต่างๆนานา มึงทำงานกับเขาเป็นอาสาอยู่ สามสี่สิบ ปี พอเวลาให้โอนตังโอนเข้าบัญชีมึงเลย ไอ้หน้าเหี้ย โอนเข้าบัญชีส่วนตัวมึงเลยห้าร้อยกว่าล้าน และไอ้คณะกรรมการที่นั่งอยู่ทำยังไงอะ ที่นั่งกันอยู่ในยี่สิบสามสิบคนเนี่ยกรรมการอนุกรรมการเนี่ยตรวจสอบฝ่ายบัญชีฝ่ายแผนก ต่างๆนะ เหวอแดกเลย อ้าว มึงมาอ้างว่ามึงถอนจ่ายอะไรไม่สะดวก